วันนี้อยู่ผมจูนบายอ๊อฟนะครับ วันนี้เราจะมา ติดตั้งกล่อง GT-Pro นะครับ GT-Pro mini ตัวนี้ กับรถ Honda Jazz GE นะครับ อันนี้จะเป็นเกียร์ออโต้แล้วก็เป็นรถ standard นะครับ เคสเดิม ท่อพักกลางเดิมมีพักปลายใบเดียวครับใส่หัวฉีด K20 จูนน้ำมัน E20 นะครับ เราติดตั้งสายเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาใส่กล่องกัน อันนี้เราติดตั้งสายไว้เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราจะมาใส่กล่องกันกล่องตัวนี้จะเป็นกล่อง piggyback นะครับ ปรับได้2โหมดครับ จูนไฟจูนน้ำมันเปิดรอบได้ครับ แล้วก็ทำรอบตัดปรับไฟได้ อันนี้เรา นี่แรงม้าเดิมก่อนจูนนะครับ เราได้ทำการวัดไปแล้วที่ 90.4 แรงม้านะครับพอที่ 11.53 แล้วเดี๋ยวเรา มาจูนกันแล้วดูว่าแรงม้าจะเพิ่มขึ้นกี่ตัวนะครับ ในน้ำมัน 20 นะครับ อันนี้เป็นรถ standard นะครับ กล่องจะตัดอยู่ที่ 200 นะครับ ตัวนี้รถเป็นรถ standard นะครับ กล่องจะตัดอยู่ที่ 200 ส่วนกล่อง GT-Pro เราเนี่ยจะไม่มีปลดล็อกความเร็วปลายนะครับ จะเป็น piggyback จูนองศาจุดระเบิด องศาฉีดน้ำมันนะครับ จูนไฟจูนน้ำมันนั่นเอง แล้วก็เปิดรอบได้สูงสุด 9,900 รอบนะครับ ส่วนคันนี้เปิดไว้ที่ 7,500 รอบ นะครับ นี้เราจูนเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดู กราฟก่อนจูนกับหลังจูนกันนะครับ นี่นะครับกราฟบนจะเป็นกราฟก่อนจูนนะครับแรงม้าเดิม ครับ90แรงม้านะครับแรงบิดอยู่ที่11ส่วนหลังจูนไปแล้วนะครับเนี่ย test ไฟทั้งหมด12 13 run นะครับ run ที่13ได้111แรงม้านะครับ torque 14.0 ก็สรุปว่า ในรถ standard นะครับคันนี้เดิมๆเลยมีหัวฉีดชุดหนึ่งจูนน้ำมัน20ได้แรงม้าเพิ่มมาจากเดิม21ตัวนะครับ ในรถ standard นะครับกับกล่อง piggyback ตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าได้เยอะพอสมควรนะครับส่วนใครที่สนใจนะครับ กล่อง GT-Pro เนี่ยนะครับเดี๋ยวตอนนี้ราคาพร้อมติดตั้งอยู่ที่ 9,999 บาทนะครับ ไม่รวมค่า dyno test นะครับผม 9,999 บาทนะครับติดตั้งพร้อมจูนเลยครับ แบบนี้ได้แบบนี้เลยครับ รับประกันความแรงนะครับ จูนบาย อ๊อฟ ครับ สำหรับวันนี้ ก็ส่งท้ายคลิปนี้ไป แค่นี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ติดตามผลงานของทางร้านได้ที่ Facebook นะครับแฟนเพจ ชื่อจูนบาย อ๊อฟ นะครับ ภาษาไทยนะครับจูนบาย อ๊อฟ ส่วนช่อง YouTube ก็ใช้ชื่อเดียวกันนะครับจูนบาย อ๊อฟ นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ด้านล่างใต้โพสต์นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ